เดี๋ยวเราจะมาต่อเรื่องการชั่งนะคะ ก่อนจะขึ้นเรื่องใหม่ โอเค วันนี้ครูมีของอยู่สามสิ่งมาให้นักเรียนชั่งน้ำหนักนะคะ อย่างแรกคืออะไรคะ อ่ากล้วย เอ๊ะ กล้วยหนักกี่ขีดคะ เอ๊ะ หรือหนักถึงกิโลกรัม ลองมาดูค่ะ ถึงเลขหนึ่งไหมคะ ไม่ถึงเลย เรามานับเขาได้กี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กล้วยหนัก หกขีด เวลาถ้าคุณเจอข้อสอบนะคะ ให้คุณเขียนตัวเลขไว้ที่เหนือรูปหรือใต้รูปก็ได้ให้รู้ว่าเขาว่าหนักเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ แครอทค่ะ แครอทผลนี้หนักเท่าไหร่คะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมค่ะ หนักแค่สี่ขีด ต่อค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ผักกาดขาวค่ะ ไปต้มซุปแล้วหวานหวาน โอเค เขาหนักเท่าไหร่ล่ะ คุณครูคะมันเกินเลขหนึ่งอ่า เกินเลขหนึ่งแปลว่าต้องหนักเท่าไหร่คะ หนึ่งกิโลกรัม เอ๊ะ แล้วหนึ่งกิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะ หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดและหนึ่งกิโลกรัมสองขีด หนึ่งกิโลกรัมสองขีด คราวนี้ครูฝ้ายต้องการจะเปรียบเทียบ ดังนั้นเวลาเราเปรียบเทียบอะเราไม่ได้บอกอยู่แค่นี้ เราจะเห็นว่ามีผลไม้อยู่อย่างหนึ่งหรือมีของอยู่อย่างหนึ่งที่มันใช้หน่วยไม่เหมือนเพื่อน คิดว่าคืออะไรคะ อ่า หน่วยที่ไม่เหมือนเพื่อนก็คือตัวผักกาดขาว ผักกาดขาวก็ใช้เป็นหน่วยกิโลกรัมกับขีด ดังนั้นเราต้องมาเปลี่ยนให้หนึ่งกิโลกรัมสองขีดเป็นขีด เอ๊ะ จำได้ไหมวิธีเปลี่ยนคืออะไร หนึ่งกิโลกรัมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบขีด กับอีกสองขีด สิบบวกสองกลายเป็น สิบสองขีด ดังนั้นผักกาดขาวหนักเท่าไหร่คะ สิบสองขีด เก่งมากค่ะ สิบสองขีด คราวนี้หน่วยเหมือนกันละ ขีดเหมือนกัน เราเปรียบเทียบได้ไหม ได้ จำได้เลยเรื่องแรกที่เราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบแบบน้ำหนักเป็นขีด นักเรียนทำได้ เวลาเปรียบเทียบเราจะเปรียบเทียบแค่ของสองอย่าง วันนี้ครูฝ้ายกำหนดมาให้แล้วค่ะ เราจะเปรียบเทียบกล้วยกับแครอท เราไม่รู้ว่าใครหนักกว่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมว่ากล้วยทำไมกว่าแครอท และแครอททำไมกว่ากล้วย ใช่ไหมอ่ะย้อนไปดูที่กล้วยค่ะ กล้วยหนักกี่ขีดคะ กล้วยหนักหกขีดค่ะ เขียนเลขหกเอาไว้จำได้ใช่ไหม แครอทหนักกี่ขีดคะ สี่ขีด ครูฝ้ายเคยบอกแล้วให้นำเลขสองตัวหกกับสี่มาทำไมกันคะ เปรียบเทียบให้นำมาลบกัน ดังนั้นเอาหกกับสี่มาลบกันค่ะ หกลบสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ สอง ดังนั้นหกมันทำไมกว่าสี่ หกมากกว่าเราจึงพูดได้อย่างว่าอะไรคะ หกทำไมนะ อ่า หนักกว่าเก่งมากค่ะหกหนักกว่าสี่หรือพูดว่า กล้วยหนักกว่าแครอทสองขีด คราวนี้กลับกันแครอทเลขอะไรคะเลขสี่เขียนไปแครอทเลขสี่ กล้วยเลขอะไรคะกล้วยเลขหก บอกแล้วให้นำเลขสองตัวมาทำไมกันเปรียบเทียบให้นำเลขสองตัวมาลบกันดังนั้นเขียนเป็นหกลบสี่คำตอบเหมือนกันเลยค่ะ สองขีด ดังนั้นสี่ทำไมกว่าหก สี่ทำไมกว่าหกคะสี่น้อยกว่าหกดังนั้นพูดอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ แครอททำไม ถูกต้องค่ะแครอทเบา กว่า กล้วยสองขีดง่ายไหมคะ อ่าเดี๋ยวจะลองให้นักเรียนลองทำอีกนะคะอีกข้อหนึ่ง โอเคค่ะเดี๋ยวมาต่อข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดไปครูฝ้ายให้ผู้คนเปรียบเทียบของสองสิ่งค่ะคืออะไรคะ อ่านค่ะ ผักกาดขาวกับกล้วยย้อนไปดูที่รูปผักกาดขาวหนักกี่ขีดคะ อ่าสิบสองขีดนะเราจะเขียนเลขสิบสองไว้บนข้อบนข้อความ กล้วยหนักเท่าไหร่คะ นู่น หกขีด เปรียบเทียบกันว่าใครหนักกว่ากันเท่าไหร่หรือเบากว่ากันเท่าไหร่ให้นำเลขสองตัวมาทำไมกันคะจำได้ไหม ลบกันค่ะถูกต้องนะนะสิบสองกับหกนำมาลบกันสิบสองลบหก จำได้ไหมกำมือนับหกไปหาสิบสอง หกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเท่าไหร่คะ หกค่ะสิบสองลบหกได้หก นั่นตอบหกขีดเอ๊ะตรงนี้จะเติมอะไรล่ะสิบสองทำไมกว่าหกคะ สิบสองมากกว่าหกดังนั้นใช้คำว่าสิบสอง หนัก กว่า หก หรือบอกว่าผักกาดขาวหนักกว่ากล้วยนั่นเอง ต่อค่ะไม่ยากมาค่ะสลับแค่สลับคำกันจากผักกาดขาวกับกล้วยเป็นกล้วยกับผักกาดขาวกล้วยเลขอะไรคะกล้วยเลขหกเขียนหกตัวเล็กๆไว้ ผักกาดขาวเลขอะไรคะ อ่าสิบสอง จากหกกับสิบสองมาทำไมกันคะเปรียบเทียบกันเอามาลบกันแต่หกลบสิบสองได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะนั้นเราต้องเขียนอะไรคะสิบสองลบหกเท่ากับเท่าไหร่ เลขเดียวกันเลยตอบ หกขีด ดังนั้นหกทำไมกว่าสิบสองคะ หกน้อยกว่าสิบสองดังนั้น การชั่งเราจะพูดว่าหกเบากว่าสิบสองหรือบอกว่ากล้วย เบา กว่า ผักกาดขาว ง่ายไหม อ่ะคำถาม special สองข้อสามข้อเลยอ่ะถามว่า ครูฝ้ายซื้อผักกาดขาวกับแครอท ผักกาดขาวกับแครอทหนักรวมกันกี่ขีด ติ๊กตอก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  หมดเวลา ผักกาดขาวกับแครอทหนักรวมกันกี่ขีดถ้าครูฝ้ายถามกันเอามารวมกันให้เรามาบวกหรือมาลบคะ บวกค่ะฉะนั้นสี่ บวกสิบสองได้เท่าไหร่คะเอาเลขมาในใจสิบสอง สี่ สิบสองแล้วสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกดังนั้นสองอย่างหนักรวมกันสิบหกขีด เปลี่ยนใหม่ค่ะครูฝ้ายซื้อกล้วยกับแครอทอยากถามว่ากล้วยกับแครอทหนักรวมกันเท่าไหร่คะ หนักรวมกันให้นำมา นำมา นำมา บวกค่ะดังนั้นเอาหกบวกสี่ได้ สิบ สิบใช้เป็นหน่วยอะไร สิบขีดถูกต้องเอ๊ะแล้วนักเรียนครูฝ้ายต้องการให้เป็นหน่วยกิโลกรัมอะ สิบขีดถ้าต้องการเป็นหน่วยกิโลกรัมสิบขีดเท่ากับกี่กิโลกรัมคะ หมดเวลาตอบเท่าไหร่นะ ไม่ได้ยินเลยดังๆพ่อแม่ช่วยกันตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะเท่าไหร่คะอ่าหนึ่งกิโลกรัมถูกต้องค่ะ หนึ่งกิโลกรัม เอ๊ะย้อนไปข้อเมื่อกี้ที่หาบอกสิบหกขีดถ้าอยากทราบสิบหกขีดเป็นกิโลกรัมกี่ขีดจำได้ไหมว่าทำยังไง อ่าสิบหกเกิดจากสิบบวกอะไรคะเกิดจากสิบบวกหกนั่นเองสิบเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม กับอีกกี่ขีดคะ หกขีดนั่นเองเก่งมากค่ะเด็กๆเย้ ไม่ยากเลยใช่ไหม ดังนั้นวันนี้ครูฝ้ายมีงานให้หนึ่งแผ่นนะคะให้นักเรียนลองทำนะตรวจสอบความรู้ที่เราเรียนมาไม่ยากค่อยทำทำให้มันเป็นหน่วยขีดเหมือนกันก่อนแล้วคุณถึงจะมาเปรียบเทียบแบบนี้ได้ ถ้าคุณเอาหน่วยกิโลกรัมมาเปรียบเทียบกับขีดได้ไหมคะมันไม่ได้เลขมันไม่เหมือนกันหน่วยไม่เหมือนกัน เนาะสู้ๆค่ะเจอกันวิชาถัดไปค่ะบ๊ายบาย